กินตอนกินนี่ครับ ครัวชัวร์แนสวัสดีครับ อ่ะ มื้อนี้มีนี่เลยครับ ก้อยลอยเลือดจังหน่อยๆครับ แล้วก็ต้มแซ่บต้มขมเนี่ยครับ นี่มีรากหอมชูมาแล้วครับ <coughs> สั่งมาจากเขยอุบลคนกาฬสินธุ์นะครับเด้อ ในเพจไปเลยครับ เขยอุบลคนกาฬสินธุ์ สั่งคนได้เลยครับ นี่งามๆเลย ถึงมือคุณเลย ก็มี <coughs> มะระ กระเทียม โหระพา ผักติ้ว สะระแหน่ครับ มีเท่านี้ละมื้อนี้ มา บ่ว่าหลายอย่าห่างเนาะครับเนาะ มื้อนี้เนาะ ก่อนที่กินนะครับเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวชัวร์แนในเพจ Facebook และ YouTube นำเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ให้เฮ็ดคลิปออกมาใหม่ๆเรื่อยๆนะครับเนาะ อ่ะ มื้อนี้ก็ <laughs> ขออีกรอบหนึ่งครับพี่นี่ จวดกันครับ มา ข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้อง ฮ้อนๆเลย อุ้ย อ่ะ มาแล้ว มาแล้ว ฮ้อนๆเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวต้มไปเปื่อยเลย เท่าที่แล้ว ตอนนี้ 6 โมงแลงพอดี กินตอนกินนี่ครับ ว้าว แซ่บเลย มาเด้อครับ มากินนำกัน มา ขอโทษหลายๆเด้อครับเด้อ คนบ่กินดิบ บ่กินเนื้อครับ ลองเทื่อแรก รากหอมชู กัดคือเพิ่นเฮ็ดบ่ หอม คือผักแป้น คล้ายๆกันเลยครับ กิน เหมือนกุ้ยช่าย ตอนนี้สิก่อนง่ายกว่ากัน แต่แซ่บ เพื่ออยากได้ลองสั่งเพิ่นเด้อครับเด้อ เขยอุบลคนกาฬสินธุ์ในเพจนะครับ ทักเพิ่นทางเฟซ แบบ YouTube ก็ได้ครับ เพิ่นก็เฮ็ด YouTube อยู่ครับ <coughs> ว้าว แซ่บ พี่น้อง ผักติ้ว สุดยอด เปื่อยๆเลย เนื้อก็ไปซื้อหนองอ้อมา อยู่โรงฆ่าสัตว์เนี่ยครับ พี่น้องกันเลยครับ ขายใหม่ๆ มือชนมือต่อมือเลยครับ สุดยอด สุดยอด เพิ่นว่าต้นมันกินได้ว่าซั่น ลองเบิ่ง อร่อย แต่บ่หอมเท่าราก รากหอมกว่า ยอด พี่น้องเอ้ย มาเริ่มมากินนำกันครับ อร่อยสุดๆ นี่กินอยู่หน้าบ้านคือเก่าพี่น้อง หอม อร่อย ยอด ว้าว เข้ากันหลาย ครับ นี่เด้อ โหระพา ตัดคาวได้ดี สุดยอดพี่น้อง ว้าว มากินข้าวแลงกันเด้อครับ อันนี้ก็ข้าวแลง ตอน 6 โมงแลง ป้อนข้าวแม่แล้วถึงค่อยสิได้มานั่น ค่อยได้มาเฮ็ดครับ แม่ผมนอนเตียง เตียง กลางเว็นบ่ได้ไปไส เขาอยู่แต่บ้านครับพี่น้อง ดูแลเพิ่น แม่มีผู้เดียวเนาะ แซ่บ สุดยอด เข้ากันมาก ว้าว พริกลูกโดด อู้ โดดอีหลี <laughs> อร่อย สุดยอด มา อ้าว ผู้หมิ่นจำมาแล้ว อันนี้คนกลับมาบ้านมาจากเฮ็ดงานกันละ พวกเอื้อยพวกหลาน มาจากโรงเรียน มาจากเฮ็ดงาน เสียงอาจสิดังเลยนะครับพี่น้อง สุดยอด เราน่าไปไกลหน่อย จับกินแล้วสูด้า Okay, go away. It's not your place. จับกินเด้อ <laughs> ก้อยใส่เลือดเด้ สุดยอดเลย พี่น้องเอ้ย แซ่บ สุดยอด ลาบใส่ตับใส่ 30 กีบ บีบขม สุดยอด ว้าว ดอกนางสาว ครับ สั่งน้องสาวซื้อหอยนางรมครับ กับกุ้งมังกร เดี๋ยวมื้อนั่นน่ะ มื้อหน้าน่ะสิจัด <laughs> มื้อหน้าสิจะไปจัด ว่าสิไปตัดผมยายเตี้ยนำครับ สิให้ยายเตี้ยกินนำ บ่แม่นตัดครับ เฮ็ดสีผม แล้วบอกมาเฮ็ดสีผมให้แด่ซั่นเนาะ มื้อนี้แหละครับสิไป พอดีมื้ออื่นก็ถึงพอดี เพิ่นส่งทางรถทัวร์ครับ ย่างสดๆ เลย ส่งเย็นนี้ฮอดมื้ออื่นเช้าครับ ได้กินแล้ว หอยนางรมตัวใหญ่ๆ สุดยอด ว้าว โอ้ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มากินนำกัน ที่บ้านนี่ปลูกอะไรอยู่ด้วยครับ ว่าจะเอาไปปลูกแล้วก็ปลูกเบิ่ง สั่งมาไว้เสียประโยชน์ <laughs> ปลูกไว้กินพร้อม <coughs> ลองเบิ่งเถอะมันขึ้น จบ อันนี้ต้องปลูก คิดว่าต้องปลูกให้ดินทรายครับ เพราะว่ามันต้องถอนง่ายๆ มันใส่ฮากเนาะ พี่น้อง ตับเป็นตับ แซ่บหลาย แซ่บ เพิ่งแดดส่องได้บ่ <laughs> มาแล้ว แดดมาแล้ว <laughs> คิดว่าแดดสิบ่ไล่ เพราะมันเป็นหยังคือฮ้อนแท้ซั่น แดดแง่ดัก ยอด มื้อนี้ขอตัวไปก่อนนะครับเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวชัวร์แนในเพจ Facebook และ YouTube นำเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ไปแล้วครับ หาเสียมื้อหน้าสิหาแนวแซ่บๆ มาสู่กินอีกครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ <laughs> แซ่บ ไปไป แซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ คันไผกินเนื้อก็สิฮู้เนาะครับเนาะ ว่ามันแซ่บขนาดใด สุดยอดของสุดยอดละ ข้าวเย็นกินเร็วๆ หน่อย สุดยอด ว้าว โอ้ ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ มา สิซ้ำบั้งอีกสองคำเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแหละ หัวแตกเบิดพี่น้อง ว่าแดดตอนแลง ฮ้อนแท้ มันส่องพอดี บ่ บ่ โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย สุดยอด เปื่อยจนบ่ได้หย่ำต้ม เปื่อยสุดยอด ละลายในปากเนาะ